สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพี่กิ๊กนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ก็จะมารีวิว Breeze Capsule นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 สูตร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความแตกต่างของเขาและความเก่งของเขามีอะไรกันบ้าง มาดูกันเลย ค่ะสำหรับ Breeze Capsule นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 สูตรนะคะ 2 สูตรนะคะ สูตรแรกนะคะก็คือ Breeze Capsule Clean and Fresh นะคะ สูตรนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของกลิ่นหอมสดชื่นนะคะ ให้ผ้ามีความหอมสดชื่นตลอดวันนะคะ ค่ะ และก็สูตรที่ 2 นะคะก็คือ Clean and Hygiene นะคะ นั่นก็คือช่วยในเรื่องของลดกลิ่นอับกลิ่นเหงื่อในผ้านั่นเองนะคะสำหรับ 2 สูตรนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าแคปซูลนะคะมีความเก่งยังไงนะคะ ใน 1 แคปซูลนะคะมีความเก่งนะคะก็คือเป็นแคปซูลที่เล็กลง แต่มีความเข้มข้นที่เพิ่มมากขึ้นเลยนะคะสำหรับความเข้มข้นนะคะที่เป็นสูตรเข้มข้นพิเศษแบบ 3 in 1 มีอะไรบ้างนะคะ 1 เลยนะคะก็คือขจัดคราบแบบเฉียบขาดค่ะน้องๆ และก็2นะคะความเก่งของเขาก็จะแตกต่างกันไป อย่างสีชมพูก็จะช่วยในเรื่องของกลิ่นหอมสดชื่นตลอดวันนะคะ หรือสีเขียวนะคะก็จะช่วยในเรื่องของ ลดกลิ่นอับกลิ่นเหงื่อนะคะ ตลอดวันนั่นเองนะคะ และ3นะคะปกป้องสีจากใยผ้า คือช่วยให้ผ้ายังคง มีสีสันสดใสอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่หมองเก่านั่นเองสำหรับ 1 แคปซูลนะคะ ถ้าลูกค้าถามนะคะซักผ้าได้กี่ชิ้นนะก็ตอบไปเลยนะคะว่าใน 1 แคปซูลนะคะ สามารถซักผ้าได้ 15-28 ชิ้นนั่นเอง ถือว่าเป็นคุ้มแบบมากๆมากๆนั่นเองนะคะน้องๆ และก็ความเก่งของเขาอีกหนึ่งเรื่องก็คือ เขาสามารถละลายน้ำได้ดีด้วยค่ะ สำหรับ Breeze แคปซูลทั้ง 2 สูตรนี้เลยนะคะสำหรับครั้งต่อไปนะคะพี่กิ๊กจะมารีวิวสินค้าตัวไหนนะคะ ก็ฝากน้องๆช่วยติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย